และคุณสามารถติดตามชม True AF8 ในสัญญาณ True Vision HD ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางช่อง Reality HD ซึ่งวันนี้ได้ย้ายไปอยู่ที่ช่อง 120 นะครับ เอาละครับ การแข่งขันโชว์แรกในสัปดาห์นี้เป็นบทเพลงของศิลปินร็อกเกอร์หนุ่มแนวหน้าของเมืองไทย คุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ด้วยความโดดเด่นทั้งสไตล์เพลงและสไตล์การร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณแมวนะครับ จึงทำให้คุณแมวเป็นไอดอลของวัยรุ่น และก็เป็นไอดอลของบรรดาร็อกเกอร์รุ่นน้องมากมาย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้คุณแมวเองก็มักจะไปอยู่เบื้องหลังผลงานของศิลปินที่มีคุณภาพหลายคนต่อหลายคนด้วยกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับเราต้องยอมรับว่าบทเพลงของคุณแมวจิรศักดิ์นั้นยังคงอยู่ในกระแสนิยมมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องครับ True AF8 ในสัปดาห์นี้ขอเริ่มต้นการแข่งขันด้วยบทเพลงสุดคลาสสิกของคุณแมวจิรศักดิ์ปานพุ่มโดยไทย V1 คชา V3 และเต๋า V23 กับบทเพลงที่ชื่อว่าเพลงลูกกรุงครับ
สวัสดีครับ พบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงฤทัย
แต่เคราะห์กรรมปางก่อนทำเธอจรจากไกล ก่อนลาจากพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา
ยังคงคอยทุกนาทีรอคนดีนั้นหวนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอย
อยู่ที่บ้านก่อนบ้านก่อน
ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม
อยู่ที่บ้านก่อนบ้านก่อน
ขอร้องน้องจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะ ถึงใครลือกันว่าคนกรุงหลอกลวง อย่าคิดเป็นห่วงพี่ไม่ลวงหลอกใคร
ขอเพียงน้องนางยังไม่แปลเปลี่ยนใจ อย่าทำให้พี่ชายตรอมตมระบมอุรา
เมืองกรุงช่างเหงาเหลือเกินยามที่เธอนั้นร้างลา คนดีต้องย้อนคืนมาพี่ยังคอยอยู่ที่บ้านก่อน บ้
กอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม อยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ เมืองกรุงฉันเหงาเหลือเกินยามที่เธอนั้นล้างรา คนดีต้องย้อนขึ้นมาพี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม อยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะ อยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม อยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ อยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความรักของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหม อยู่ที่บางกอก บางกอก ขอร้องน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้ please baby.
V1 V3 V23 นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือการแข่งขันนะครับ ทุกโชว์วันนี้เป็นการแข่งขันหมด ฟัง commentator ครับ เชิญคุณไก่ครับ
สวัสดีครับไทยกระชาเต๋านะครับ วันนี้เปิดตัวได้ดีนะถือว่าเป็นโชว์ที่สนุกโชว์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับพี่มองเป็นสองเรื่องคือเรื่องของการ entertain กับเรื่องของการร้อง พี่ดูเนี่ยคชาจะเป็นคนที่ไหลลื่นมากนะครับวันนี้แล้วก็ร้องถือว่ากลางๆอาจจะมีเพี้ยนๆบ้างแต่ว่าโชว์นี้เน้น entertain นะครับเราจะดูนั้นเป็นหลักก็ถือว่าใช้ได้ไทยร้องดีแต่ว่า พี่รู้สึกเกร็งๆอยู่อะ มันมาดีช่วงหลังๆมันดีเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็เราต้องแบบว่าพยายามที่จะต่อเนื่องอารมณ์หน่อยพี่รู้สึกว่าเรายังขาดช่วงอยู่หลายอันนะครับส่วนเต๋าเท่นะครับ มีเสน่ห์ แต่ว่าร้องเพี้ยนอยู่นะ อันนี้ยังไม่แน่ใจนักว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราขอฟังเพลงเดี่ยวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็โชว์โดยรวมถือว่าสนุกดีสำหรับการเปิดครับโชคดีครับ
ครูเป็ดครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ครูดูความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็การแสดงที่หนูแสดงมานะคะ เปิดตัวเนี่ยดีมากเลย เวลาที่ หนูมีท่าเต้นเนี่ยหนูจะเต้นชัด หนูจะยกมือชัด แต่เวลาหนูออกอาการเองออกแบบเองมันไม่ชัด เพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่ชัดเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยนะคะ คนที่ไม่ชัดมากที่สุดคือพี่ไทย นะคะ เบอร์2ดีขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคชา นี่ชนะเลิศ ชัดทุกอย่าง ตั้งแต่ คือเต๋าอะมีดีตรง movement พอมีตรง movement แล้วเนี่ยพอเราแสดงออกมาเรารู้สึกว่ามีความสุขในการแสดง มันทำให้เราดูสดชื่นนะคะสามคนเห็นได้ชัดเลยว่าการแสดงเนี่ยมันไม่เท่ากัน เวลามีท่าเต้นหนูจะเต้นอย่างชัดเจน แต่เวลาไม่มีท่าเต้นหนูจะชี้แต่หนูมองไม่เห็นหนูทำไม่เต็มที่ ตรงนี้ขอให้ไปปรับปรุงค่ะ
คุณปังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้ง 3 คนเลยนะครับ น้องคชา น้องไทย น้องเต๋านะครับ โชว์นี้สนุกมากนะครับ เราสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าโลกนี้ยุติธรรมนะครับ คนไหนหล่อมากก็จะร้องเพี้ยนมาก คนไหนหล่อน้อยหน่อย ก็จะร้องเพี้ยนน้อยหน่อยนะครับ ร้องได้ดีด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับจากซ้ายสุดน้องคชานะครับร้องเพี้ยนบุคลิกนี่เข้มหล่อตลอดเวลานะฮะแต่ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะครับ แต่หล่อตลอดเวลาจริงๆส่วนน้องไทยเนี่ยนะครับเป็นคนร้องเพลงคมชัดนุ่มนะครับ แล้วก็แต่ถ้า มีใครไปโดนอะไรปุ่มกองไปโดนปุ่มอะไรของกองเชียร์ป่ะครับ เสียงออกมาขนาดนี้คราวนี้พอน้องไทยเนี่ยนะครับ เวลาเพื่อนๆเต้นเยอะๆอย่างที่ครูเป็ดบอกนะครับ บางที movement ของเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ โดยเฉพาะน้องเต๋าเนี่ยนะครับร้องเพี้ยนมากนะครับ แล้วก็ dynamic ไม่ค่อยมีเลยนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าเป็นคนเท่แล้วก็หวาน แถมยังโหดอีกนะครับ ถ้าเราสังเกตท่าเต้นก่อนจะถึงท่อนโซโล่นะครับ เอวของเราเนี่ยสะบัดมากกว่าใครที่สุดเลยนะครับ ถือว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ครบรสเลยครับ โชคดีครับ
ขอบคุณครับ commentator ทั้ง 3 ท่านนะครับ สำหรับ commentator ตอนนี้ ผมว่าเพื่อความเข้มข้นนะครับของการแข่งขันนี่ผมอยากฟังความคิดเห็นของเจ้าของเพลงของต้นแบบนะครับ คุณแมวครับ ในฐานะศิลปินต้นแบบเนี่ยคิดว่าโชว์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ใน 3 คนเนี่ยใครโดดเด่นที่สุดครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ จริงๆแล้ว3คนเนี่ย มีความแตกต่างกัน ถ้าเอาเท่เนี่ยต้องน้องเต๋า แต่ว่าถ้าเอาน่ารักเนี่ยต้องน้องไทย ถ้าเอาเก๋ต้องคชา สำหรับเพลงนี้โจทย์มันอยู่ที่รู้สึกว่าน้องเขาจะออกมาในแนวน่ารักนะครับ คนที่ทำโจทย์นี้ได้ดี ผมคิดว่าเป็นน้องไทยนะครับ คือ โดย character ของเขาเขาเป็นคนที่ลักษณะนี้อยู่แล้วค่อนข้างที่จะแบบว่า งูงี้ฮะค่อนข้างงูงี้งูงี้อยู่ <laughs> ก็ทำโจทย์นี้ได้ดีนะครับ ครับชอบน้องไทยนะครับ
โอเคขอบคุณครับเอาเห็นด้วยหรือเปล่าครับเห็นด้วยก็กรี๊ดกันดังๆหน่อย โอเคครับ